สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาสั่งก้อยขมครับผมก้อยขมอยู่ร้าน หน้าเขาเอิ้นว่าหน้าหยังหน้าอำเภอแวงน้อยแม่นบ่หน้าสภแวงน้อย ครับผม มา แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กิน ตามใจอั่น พ่อครัวเลยครับผม แงะ ต้มขมหกสิบบาท ลาบเหนียวหกสิบ หกสิบเบิด อืมหม้อบักใหญ่ พ่อค้ารอเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่างๆก็มาแวะได้เด้อครับ
ครับผมอำเภอแวงน้อยจังหวัดจังหวัดขอนแก่น มึงลีลาครับ คันบ่
ไม่ขมไม่
คันบ่ใส่ผงชูรสนี่ผมบ่กินเด้
แม่นบ่
นะ มึงเนื้อเสือบ่ดูครับ เฮ้ย เลือดแบน ลีลาครับ แดงจึงครึ่ง โอนได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืม จัดไป
ก้อยเสียเด้อครับนี่
ก้อยเสือ
ก้อยบักอวกบักพร้าวบ้านเฮาล่ะครับ
อืม ฮ้อนๆหน่อยผมอยากถุงน้ำนะล่ะ
ได้ครับได้
ตอนนี้อยู่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผมอยู่นี่หน่วยบริการประชาชน อยู่หน้าสสภแวงน้อยครับผม ก็ ขายหลายอย่างครับผม มีปิ้งไก่ประมาณสองสามทุ่มเพิ่นก็กลับบ้าน เมื่อกี้นี่มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาอยู่นี่มัน เกือบร้อยนายครับ <laughs> ลูกค้าหนีเบิดเลย มีเจ้าหน้าที่ ย่านหลาย ห่าลางคนก็ขี่เข้าซอยนั่น ทะลุซอยนี้ออกวัดพุ่นล่ะ ครับ ฝากร้านนั้นครับผม ซื้อร้าน
ต้มนี่ก็ขมแม่นบ่
แม่น ต้มเนี่ยเอาต้มแซ่บก็ได้ครับ
ต้มแซ่บใส่มะนาวตัดนะ
แม่นครับ อันนี้ก็ช่องเพชฌฆาตฝั่งชีก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม YouTube <laughs> พ่อค้าฝีมือครับ ซิมหลายเทื่อแล้ว นั่นเพิ่นขายเบิดแล้วครับเพิ่นเก็บเรียบร้อยแล้ว โอนจ่ายได้เลยครับผมร้านนี้นี่นี่นี่อยู่หน้านะครับ อืมก็ ปั่นจักปั่นจักรยานคู่ใจเอาครับ <laughs> สุดจัดประหลัดบอก สุดจัดประหลัดบอกพ่อค้ารูปหล่อครับลีลาดี มาเด้ออำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผมเนื้อสดมากมาก สุดยอด ปิดจักทุ่มครับ
ปิด สี่ทุ่มกว่าครับ
สี่ทุ่มกว่า อืมมาทันก็ทัน
แต่ถ้าบางมือหรอกครับบางมือก็สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ
อืม อืม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับหน้าอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเออบ่แม่นหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อืมแซ่บครับ